คณะนิติราษฎร์นะครับได้ออกแถลงการ สี่ ข้อนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งก็ประกอบไปด้วยการลบล้างผลพวงของรัฐประหารนะครับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กระบวนการยุติธรรมกับผู้ต้องหาและการเยียวยาและการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันเลยครับ
แถลงการคณะนิติราษฎร์เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีนิติราษฎร์มีดังต่อไปนี้นะครับการลบล้างผลพวงของรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ทำลายนิติรัฐประชาธิปไตย และยังเป็นต้นเหตุของปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้คณะนิติราษฎร์จึงเสนอให้มีการลบล้างผลพวงของรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศให้รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการกระทำใดๆที่มุ่งต่อผลในทางกฎหมายของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในวงเล็บคปค ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสียเปล่าและถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยมีผลในทางกฎหมาย ประกาศให้คำวินิจฉัยของคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่อาศัยอำนาจตามประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คปค และคำวินิจฉัยของคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่เป็นผลต่อเนื่องจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคำวินิจฉัยและคำพิพากษาที่เกิดจากการเริ่มกระบวนการโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คปค เสียเปล่าและถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยมีผลในทางกฎหมาย สอง คณะนิติราษฎร์เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องความสมดุลระหว่างความร้ายแรงของการกระทำอันเป็นความผิด กับโทษที่ผู้กระทำความผิดนั้นสมควรได้รับ ประเด็นที่สาม กระบวนการยุติธรรมกับผู้ต้องหาหรือจำเลยและการเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายภายหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะนิติราษฎร์ไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีเป้าหมายแอบแฝงเพื่อยุติกระบวนการพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดโดยมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองต้องได้รับการประกันตามกระบวนการที่ถูกต้องและเป็นธรรม due process ในลักษณะที่ไม่แตกต่างจากผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในกรณีทั่วไป ประเด็นที่สี่ การยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คณะนิติราษฎร์เสนอให้คณะรัฐมนตรีเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด สิบหก การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ หลังจากสภาร่างรัฐธรรมนูญให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแล้ว ให้นำร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวไปออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบ